สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ วันนี้จันจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านที่จันขออนุญาตเรียกว่าเป็นบ้าน Die Hard อึดตายยากแล้วกันนะ เอ หรือจะบอกว่าบ้านน้องเขาเนี่ยสักยันต์มหาอุด หรือแปะยันกันภัยไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนื่องจากว่าโดนตีไปถึง ห้า ครั้งนะคะ แต่ว่าไม่แตกนะคะ ที่สำคัญบ้านเขาเป็นบ้าน แปด ที่ยังไม่ตันด้วยซ้ำไปนะคะ คือเป็น Town Hall แปดนะคะ ที่โดน Town Hall เก้า Town Hall สิบเอ็ด แล้วก็ Town Hall แปด ด้วยกันเนี่ยมาตีนะคะ แต่ไม่โดน สาม ดาว เอาละสิ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าบ้านของน้องเขาจัดยังไง ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ประจำวอร์นี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าบ้านของเราเนี่ยด้านบนนะคะ จะเป็นบ้านเก้านะคะ ตั้งแต่ประมาณบ้านที่เก้าลงมานะคะ ก็จะเป็นบ้านแปดแล้วล่ะนะ แต่ว่าฝั่งตรงกันข้ามนะคะ บ้านบนๆของเขานะคะ จะมีบ้านเก้าอยู่หลังเดียวคือหลังนี้นะคะ นอกนั้นจะเป็นบ้านสิบเอ็ดหมดเลยนะคะ พอเลื่อนลงมาแถวๆตั้งแต่ลำดับสิบลงมานะคะ ของเราจะเป็นบ้านแปดแล้วเนาะ แต่ของเขาเนี่ยจะเป็นบ้านเก้านะคะ ซึ่งเป็นบ้านเก้าที่เป็นลักษณะแบบ แปดจุดเจ็ดห้า นั่นก็คืออาวุธเนี่ยตันของบ้านแปดแล้วนะ แต่ว่าจะ plus เพิ่มบางส่วนมาอย่างเช่น ป้อมพุนะคะ ป้อมธนู มีควีนเพิ่มขึ้นนะคะ สร้างจำนวนทหารได้มากกว่า แล้วก็สร้างน้ำยาได้มากกว่าด้วยค่ะ เนื่องจากว่าฝั่งเขานะคะ มีบ้านสิบเอ็ดเยอะมาก ดังนั้นเขาก็เลยค่อนข้างชะล่าใจนะคะ ตีกันแบบว่าเหมือนตีเล่นๆเลยเนาะ คือเขาคิดว่าเขาอะมีลาวาที่เลเวลสูงกว่า สร้างจำนวนก็ได้เยอะกว่า สร้างน้ำยาก็ได้เยอะกว่า มีปู่แกนวาเดนช่วยด้วยนะคะ ดังนั้นเขาเลยตีเหมือนไม่ค่อยตั้งใจกันสักเท่าไหร่ ดูอย่างบ้านจันสิ เขาต้องตีไปตั้งห้าไม้ บ้านลุงหนึ่งก็โดนห้าไม้เหมือนกันนะคะ บ้านน้องแบงค์โดนสองไม้ ทีนี้ด้วยความที่เขาเนี่ยตีเล่นตีหัวกันพอสมควรนะคะ ก็เลยทำให้ปัญหามันไปเกิดอยู่ที่ลำดับที่ยี่สิบของเรานะคะ แปลกมากเลยนะ บ้าน บ้านบนๆเนี่ยโดนตีเทะหมดเลยนะคะ แต่พอมาบ้านลำดับที่ยี่สิบ เอ้าทำไมโดนไปตั้งห้ารอบนะคะ แล้วสังเกตดูให้ดีนะคะ ในห้ารอบนี้มีป้องกันเมืองได้ถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ อ่า น่าสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงได้อึดไดฮาร์ดตายยากตายเย็นขนาดนี้ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ คนแรกเลยที่มาตีนะคะ เป็นบ้านลำดับสิบสี่นะ ตีได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูสักนิดนึงละกันนะคะ ว่าเขาใช้สูตรอะไรค่ะ อ่า คนแรกมาสูตรมาตรฐานเลยนะคะ ก็คือจะเป็นมังกรเลเวลสามนะคะ แล้วก็มีบอลลูนมาด้วยนะ ใช้ร่วมกับยาฟ้าดิน โอ้บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วยาสูตรนี้เนี่ยตีบ้านแปดตันๆได้เลยนะคะ แล้วก็มังกรก็เป็นเลเวลสามแล้วด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เขาใช้บอลลูนเนี่ยไปล่อมังกรเฝ้าแคลนออกมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ลงมังกรลงมาเพื่อฆ่ามังกรของเรานะคะ พูดถึงวิธีการลงทหารอะไรเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ มีการกระจายตำแหน่งของมังกรแล้วก็บอลลูนนะคะ เลือกเข้าฝั่งก็ถูกต้องด้วยนะ เลือกเข้าฝั่งหลังพัดลมนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะเหลือจำนวนของมังกรน้อยไปสักนิดนึงนะคะ เหลือแค่สองตัว ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บกวาดงานที่เหลือได้ ถึงแม้ว่าจะทำลายพลุไปได้อย่างรวดเร็วทั้งสามอันก็ตามนะคะ แต่ด้วยความที่น้องเขามีการจัดวางในเรื่องของตำแหน่งของป้อมธนูไว้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยทำให้ธนูเนี่ยช่วยกันทำลายมังกรไปได้ค่อนข้างเยอะ เหลือจำนวนแค่สองตัวเท่านั้นเอง ดังนั้นไม้แรกที่เขาตีไปก็เลยตีไปได้แค่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากรอบแรกนะคะ ที่โดนมังกรกระหน่ำไปแล้วเนี่ย แล้วไม่โดนสามดาวนะคะ เชื่อว่าคู่ต่อสู้คงเริ่มคิดแล้วล่ะว่า อืม ถ้าไปมังกรอีกก็อาจจะยากนะคะ แล้วเขาก็คงมองเห็นแล้วเหมือนกันว่ารั้วมันยังเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งอยู่เลยนะ ดังนั้นเอาขวานมาน่าจะดีนะคะ เขาก็เลยเลือกเอาเป็นโกเลมกับน้องขวานนะคะ เพื่อจะมาบุกในรอบที่สองค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่ารอดมาได้ยังไง เอรั้วอ่อนๆแบบนี้เจอขวานเนี่ย จริงๆไม่น่ารอดเลยเนาะ อันดับแรกเขาใช้พ่อมดนะคะ เป็นตัวมาตัดด้านข้างก่อนนะคะ จนเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาคงอยากจะเอาหมูเนี่ยกระโดดมาตรงนี้นะคะ เพื่อล่อทหารเฝ้าแคนออกมาฆ่า แล้วจะค่อยปล่อยขวานเข้าไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้องเขาสักยันต์มหาอุดไว้หรือเปล่านะคะ อยู่ๆคนที่มาตีเนี่ยก็เน็ตหลุดไปเฉยเลยนะ ก็เลยทำให้ไม่เสียสามดาวนะคะ โดนไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อือหือ ไปหายันมหาอุดมาจากวัดไหนคะ สงสัยต้องไปถามจากน้องเขาซะแล้วล่ะค่ะ ต้องเอามาปิดบ้านตัวเองบ้างละ เพราะจันเองก็โดนตีไปตั้งห้ารอบเหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ บ้านแปดฝั่งเขาเนี่ยก็ไม่มาตีบ้านนี้แล้วนะคะ เหมือนกับทางแคนของเขาคงจะคุยแล้วล่ะว่า โอเคไม่ต้องไปเปลืองไม้ตีบ้านนั้นละ เดี๋ยวเขาจะส่งบ้านลำดับสิบสองเนี่ยมาตีให้เองนะคะ เพราะว่าบ้านลำดับสิบสองเนี่ยเป็นทาวน์ฮอลล์เก้านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้สูตรลาวาบอลลูน แถมยังมีป้าควีนช่วยด้วยเนี่ย สำหรับบ้านแปดที่ยังอ่อนๆอยู่ คือเทสลาเนี่ยยังไม่ตันนะคะ แล้วก็มีพลุแค่สามอัน ถ้าเกิดว่าโดนลาวาไปตั้งสี่ตัวเนี่ยยากนะคะ ที่จะทันทนไหว จันเองเคยบอกน้องๆเลยนะว่า เออ ถ้าเกิดว่าใครเป็นบ้านเก้า แล้วต้องไปช่วยเก็บงานให้บ้านแปดเนี่ย ให้ใช้สูตรนี้เลยนะ ลาวาสี่ตัวเนี่ย หลับตาโยนยังไงก็ต้องได้สามดาวแน่นอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จันเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่พอมาดูคนนี้ตีจันก็พยายามดูรีเพลย์หลายครั้งนะคะว่า เอ๊ะ เขาไปพลาดตรงไหน จะว่าไปการลงทหารอะไรของเขาก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าส่วนที่พลาดก็คือเขาไม่ได้ล่อมังกรออกไปฆ่าก่อนนะคะ ก็ปล่อยให้มังกรเฝ้าบ้านเนี่ยบินตุ้งเหงาตุ้งเหงาไปเป่าบอลลูนทิ้งซะหมดเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยเพราะโชคช่วยแท้ๆเลยนะคะ คือมินเนี่ยนกับลาวาป๊อปเนี่ยไม่ยอมมาล้อมมังกรพร้อมๆกันนะ ทยอยมาสู้มังกรทีละตัวก็เลยทำให้มังกรเนี่ยเอาชนะได้หมดทุกตัวเลย สุดท้ายแล้วฝั่งคู่ต่อสู้ก็เลยได้ไปแค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ไปเอา Town Hall เก้ามาตีแล้วนะคะ แล้วดันไปพลังพลาดนะคะ ไม่ได้สามดาว เชื่อว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มหัวร้อนแล้วล่ะ ทีนี้เลยส่ง Town Hall สิบเอ็ด มาตีเลยนะคะ ถึงแม้ว่า Grand Warden จะแค่เลเวลหนึ่งก็ตามนะคะ แต่ลาวาเนี่ยเป็นเลเวลสามเลยนะ แล้วสร้างบอลลูนได้เยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมี Baby Dragon มาด้วย กะว่าเอาเจ้า Baby นี่แหละ มาฆ่ามังกรเฝ้า clan ให้ตาย หรือไม่ก็ช่วยเก็บกวาดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เอ จัดหนักจัดเต็มมาขนาดนี้ แล้วทำไมถึงยังไม่ได้สามดาวอีกล่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่จันบอกเลย ล่อมังกรออกมาแล้วก็เอา Baby Dragon เนี่ยไปฆ่ามังกรนะคะ ลงยาพิษช่วยด้วย แบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นมังกรอึดๆ ก็ตายได้เหมือนกันนะ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่จันแบบว่าตกใจมากคือ เฮ้ย มีคนเน็ตหลุดเป็นคนที่สองแล้วว่า คือบ้านเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างป่ะ มียันมหาอุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงเน็ตหลุดกันตั้งสองรอบ คือถ้าหลุดแค่คนเดียวนี้ยังไม่งงเท่าไหร่นะคะ หลุดสองคนซ้อนๆในบ้านเดียวกันเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีของนะ <laughs> โดนไปสี่ไม้แล้วนะคะ ยังไม่เสียสามดาวเลย เย้ ทีนี้ฝั่งเขาก็เริ่มงานงอกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไม้ที่เหลือเนี่ยเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ บ้านที่เป็น Town Hall สิบเอ็ด ของเขานะคะ ก็ตีจนหมดไม้แล้ว ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของ Town Hall แปด ด้วยกันแล้วล่ะ ที่ต้องมาเก็บงานนะคะ เขาคงคิดแล้วนะ ว่ามาสายอากาศหลายคนละ แบกบ้างเน็ตหลุดบ้างนะคะ ดังนั้นคนนี้เนี่ยก็เลยใช้เป็นสูตรขวานนะคะ มีการเอาหมูเนี่ยมาล่อทหารเฝ้าแคนก่อนนะคะ กะว่าจะเอาทหารเฝ้าแคนเนี่ยออกไปฆ่า แต่ว่าผิดพลาดนิดนึงนะ คือถ้าเกิดลงหมูมาพร้อมกันทีเดียวทั้งสองตัวเนี่ย มันอาจจะล่อทหารเฝ้าแคนออกไปได้ แต่เนี้ยเขาลงมาแค่ตัวเดียวก่อนนะคะ แล้วก็เว้นพักคิดไว้นานมากเลยนะ กว่าที่จะลงมาอีกตัวหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาก็ล่อทหารเฝ้าแคนไม่ออกนะคะ จำเป็นและจำใจที่จะต้องลงโกเลมกับ Bowler ลงมาเลยนะคะ ทีนี้ด้วยความที่เขาเองเนี่ยสร้างพ่อมดมาค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ตัดด้านข้างก่อน ก็เลยทำให้ขวานเนี่ยวิ่งเข้าในไม่พร้อมกัน แต่เขาก็ฉลาดนะคะ รอจนกระทั่งโกเลมเนี่ยไปเหยียบระเบิด Giant Bomb แล้ว ถึงจะมาปล่อยน้องขวานนะคะ โดยปกติอย่างที่จันเคยบอกนะคะว่า ถ้าเกิดเป็นรั้วสีชมพูฟุ้งฟิ้งแบบเนี้ย โดนน้องขวานเข้าไปโอกาสที่จะโดนสามดาวเนี่ย มันค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะคะ แต่อันเนี้ยดูสิ เหมือนมียันคุ้มภัยอีกแล้วนะ อยู่ๆขวานก็วิ่งออกไปข้างนอกเฉยเลยนะคะ พอออกไปข้างนอกทีนี้ก็เสร็จเลยค่ะ โดนอาวุธเนี่ยจ่อยิงจนตายราบคาบหมดเลย ได้ไปแค่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วโดนไปห้าไม้ ไม่โดนสามดาวเลยค่ะ เป็นฮีโร่ประจำวอร์นี้เลย เย้ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่าถึงแม้ทหารจะได้เปรียบเยอะๆ แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะคะ เนี่ยบ้านหนึ่งของเขานะคะ ลงไปตีลำดับสักไกลเลยนะ ลำดับ สิบเจ็ด สิบแปด แบบนี้นะคะ หรือว่าอย่างบ้าน สิบเอ็ด เนี่ย ตีเล่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดที่เขาเอามาตีจันนะ คือใช้กอบลินมาตีอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะตีให้ได้สามดาวมาลักษณะแบบเนี้ย คือเขาคิดว่ายังไงทีมเขาก็ชนะแน่ๆอยู่แล้วนะคะ เหมือนเอาแค่ชุดปล้นมานะคะ ต้องการมาตีแค่บ้านแค่นั้นเองอ่ะ แล้วก็เอากอบลินมาเพื่อแค่จะเก็บทรัพยากรรอบๆ แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคนนี้นะคะ รวมถึงคนอื่นของฝั่งเขา ซึ่งมาตีเล่นๆแบบเนี้ย ไม่ใจร้อนรีบมาตีเล่นจนเกินไปนะคะ เก็บไม้เอาไว้ คนเหล่านี้ไปช่วยเพื่อนตีบ้านล่างๆนะคะ รอเก็บบ้านที่เหลือเนี่ย เขาก็อาจจะไม่แพ้นะ เพราะว่าดูจาก Warlock ของเขานะคะ เขาก็ได้คะแนนเต็มมาบ่อยเหมือนกันนะ รอบนี้นะคะ เจอบ้านยันมหาอุดเข้าไป เน็ตหลุดไปสองครั้ง ตีแล้วแป๊กอีกสามครั้ง ทำเอาสมาชิกฝั่งเขาเนี่ยออกกันเป็นแถวเลยนะคะ ก็ให้ดูชัดๆกันละกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เผื่อว่าอยากจะลองเอาไปจัดตามนะคะ จันต้องออกตัวไว้ก่อนว่าจันไม่ได้กำลังจะบอกว่าบ้านนี้แหมดีมากมายเลิศเลอที่สุดในจักรวาลนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะไม่ได้หมายความว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยโดนสามดาวนะ วอนอื่นที่ผ่านมาก็โดนสามดาวเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ากว่าจะโดนสามดาวเนี่ยก็อาจจะโดนสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างนะคะ แต่มารอบนี้เนี่ยอึดนิดนึงนะ โดนไปตั้งห้าครั้งเลยทีเดียว ใครที่ลองไปจัดตามดูนะคะ แล้วได้ผลดีหรือไม่ดียังไง อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกจันไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากจะให้จันทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้เยอะๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จันด้วยนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่ง กดตอนนี้ได้เลยจ้า จันจะมี stream สดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็มี stream เกมอื่นๆอยู่ที่อีก channel หนึ่งตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ